สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ แอดก็ลงให้เลยเนาะ จะลงให้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ เพิ่งตื่นค่ะ เลขธูปก็คงไม่ทันค่ะ วันนี้นะคะ แอดคงไหว้ดึกๆแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็ ก็รอไหว้เสร็จนะคะ จะลงให้ มาดูนะคะ แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ให้ไปที่เด่นหนึ่ง สอง สามนะคะหนึ่ง สอง สามวิ่งลูดให้ไปที่หนึ่ง สองแอดจะเอาตัวหน้านะคะใครชอบสอง สามก็ไปสอง สามใครชอบหนึ่ง สามก็ไปหนึ่ง สามได้นะคะ เพราะว่าแอดเอาแค่สองตัวให้แค่สองตัวนะคะสำหรับวิ่งลูดใครจะไป งวดก่อนนี้ก็มา มาหลักนี้ค่ะ เป็นเจ็ดน้องงวดก่อนเจ็ดมาค่ะ งวดนี้แอดให้แค่ตัวหน้านี้ค่ะหนึ่งสอง เฮ้ยแปลกจังเลย นอนทั้งวันนะคะทุกคนยังง่วงค่ะ ไม่มีแรงจริงๆค่ะอย่างกับกินยานอนหลับเลย จะพูดลิ้นก็พันกันอยู่เนี่ย ลิ้นแข็งหมด ห่อนค่ะพี่น้องเอ้ย มาดูตัวเจาะนะคะหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ดนะคะสามห้า สามหก สามเจ็ดนะคะเสียงเบาก็เปิดลำโพงเอานะคะ โอ้ยแอดลิ้นพันกันอยู่ ง่วงคัก ขนาดเพิ่งตื่นนะคะเนี่ย มาดูในตารางนะคะในตารางสอง สี่ แปด หก เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะสอง สี่ แปด หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง จับคู่ในตารางนะคะสอง หก สี่ สอง หก สอง สอง สี่ สี่ สอง สี่ สองนะคะศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สอง เอ้าคือมีแต่สี่แถวนี้ ในตารางมีแต่สี่เลยนะคะ งวดก่อนตารางก็ แตกสามตัวนะคะตารางแตกสามตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะเป็นเลขหามเนาะ หามแล้วก็จะไม่เบิ้ลทนตัว สี่สองนะคะสี่สี่ หกสอง หกสี่นะคะ สองสี่สี่ศูนย์นะคะ เวลาตัดเล่นเนาะสองสี่สี่ศูนย์บางท่านอยากตัดเล่นในตารางนะคะสองหกหกศูนย์นะคะก็กลับหัวเก้าเอาค่ะสองสองศูนย์สอง สองสี่สี่ศูนย์ค่ะประมาณนี้นะคะ สำหรับในตารางนะคะ งวดก่อนแตกสามตัวนะคะในตารางแต่ว่าจับไม่ได้ค่ะแอดจับในตารางไม่ได้นะคะ โอ้ย มาดูนะคะ สูตรเดิมหนึ่งนะคะ สูตรเดิมหนึ่งให้ไปที่ศูนย์สี่ค่ะ อันสูตรเดิมหนึ่งยังมาที่ศูนย์สี่เลย งวดก่อนสูตรเดิมหนึ่งก็เข้าวิ่งลูดนะคะ แอนไปได้ย้อนหลังให้ดูนะคะ ตัวเจาะนะคะ ศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ สี่เก้าสี่หนึ่งสี่ สี่เก้านะคะ สี่หกสี่หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งหกนะคะ สูตรเดิมสองนะคะ ให้ไปที่หนึ่งสองหนึ่งสองนี่ชนกันกับสูตรหลักเลยนะคะ เจาะเจาะนะคะ หนึ่งสองหนึ่งสาม สองสองสองสาม สามสามนะคะ เยอะอันนี้มาเบิ้ล เฮ้ย สูตรสองมาเบิ้ลเกือบทุกงวดเลยนะคะ อันนี้มาต่ำนะคะ สูตรสองมาต่ำเลย เออ ชนกันเลยค่ะ ชนกัน ชนกันสองสูตรนะคะ สูตรหลักกับสูตรสองนะคะ งวดนี้ เอาไปพิจารณากันดู ใครชอบในตารางก็ลองจับสามตัววินกันดูนะคะ งวดก่อนเป็นเข้าเลขหาม งวดนี้จะจะเข้าเลขไหนนะคะ สามหนึ่งสามบ่ เอาในตารางไม่มีสาม โอ้ย ฝนบ่ตกเอาค่ะ แอดอัดคลิปเสร็จก็จะไปนอนต่ออีกสักงีบนะคะ เดี๋ยวเจอกันนู่นละค่ะ คลิปหวยฮานอยแล้วก็เล่นทั้งวันนะคะ พูดไปด้วยก็จะหลับไปด้วยแล้วค่ะ เอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะ แอด ดูสูตรหลักก่อนนะคะ ชัดเนาะ อ้าว ขออนุญาตลงไวเลยนะคะ ลงให้ไวพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องทวงแอดเนาะ ตัวเจาะแอดยัง ตัวเจาะยังอยู่ที่เช่นเดียว เช่นเดิมเลยนะคะ งวดก่อนก็ให้ตัวเจาะหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองห้าสองหกสองเจ็ด สามห้าสามหกสามเจ็ด ตัวเจาะเหมือนเดิมเลยนะคะ สูตรนี้มาเด่นแปด สูตรนี้เด่นสี่ เด่นสอง เด่นศูนย์นะคะ หวยมีไม่กี่ตัวเอง สูตรนี้เด่นแปด เด่นศูนย์ เด่นหก เด่นสองนะคะ อันนี้แอดก็กลับหัวนะ หกศูนย์หกเก้าศูนย์เก้า นี่วนออกตั้งแต่งวดที่ผ่านมาแล้วนะคะ ห่วย แอดก็กลัวแปดมาอยู่นี่ อีกสูตรหนึ่งมันได้ เจ็ดแปดเนาะ เจ็ดแปดเก้า พวกสูตรหลัก โอ้ ไปได้หลายสูตรค่ะทุกคน เอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ ร่ำร่ำรวยๆกันเด้อทุกหวยสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สามตัวนี่เอาไปเอาไปไอ้นี่ได้นะคะนี่หกสี่หนึ่งโอ้ยสวยค่ะ